นางเอกดังพ้นมลทิน ความจริงปรากฏเธอไม่ได้เป็นมือที่สามตามข่าวลือ แม้ว่าประเด็นการเลิกราระหว่างหยางจื่อและฉินจวินเจี๋ยจะจบลงไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่สำหรับดาราสาวจางเสวี่ยอิง เธอนั้นโดนโยงเป็นมือที่สาม ทำคู่นี้เลิกรากันก็ยังคงเป็นที่พูดถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้ว ห้า ปีและล่าสุดวันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม มีสื่อได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ว่า ฉินจวินเจี๋ยและจางเสวี่ยอิง ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว และไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านี้ และก่อนหน้านี้หยางจื่อก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าทั้งหมดนั้นเป็นปัญหาและความรู้สึกส่วนบุคคล ไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามแต่อย่างใด และขอให้ทุกคนหยุดเพียงเท่านี้ และขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและในตอนนี้จางเสวี่ยอิงกำลังคบหาดูใจอยู่กับซินอวิ๋นไหล พระเอกรุ่นพี่อายุห่างกัน สอง ปี เจอกันในกองถ่ายเรื่อง My Blue Summer ปี สองพันยี่สิบสอง